ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ ค่ะ ก็สำหรับ EP ที่ 28 นะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมุมานะเนาะทำได้ถึง 28 EP แล้วนะคะ EP ขอเวลาในเป็นเรื่องราวเก็บตก สิ่งที่เราได้ตกผลึกความคิด ไม่ว่าจะเป็นในปีที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มต้นในปีใหม่นี้นะคะ สำหรับ EP นี้ก็ยังอยู่ในล้อเงินเนาะ เพราะว่างานแพนเนี่ยเวลาที่ทำงานนอกเวลางานประจำเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ดูแลกองทุนรวมของลูกค้าใช่ไหมคะ ก็เลยจะมีความอินกับเรื่องของ mindset ในล้อเงินเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะชอบใฝ่หาความรู้ด้านนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ปีที่ผ่านมานี่ ถ้าจะต้องขอบคุณใครสักคนที่เป็นคนไกลตัว ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะ ก็ขออนุญาตขอบคุณ money coach โค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมฆพันธ์ หลายๆท่านอาจจะรู้จัก เพราะว่าโค้ชหนุ่มก็ดังในโลกของโซเชียลเหมือนกันในเรื่องของการให้ mindset เรื่องเงินนะคะ ให้วิธีการลงทุนที่ถูกต้อง แล้วโค้ชเนี่ยก็จะมาพร้อมสมการอันหนึ่งเสมอเลยนะคะ คืออันนี้โค้ชพูดจริงๆนะคะ แพรไม่ได้พูดคำหยาบนะ โค้ชจะใช้คำว่าสมการความชิหายนะคะ คือเป็นสมการที่ทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักรู้ว่า รวยเร็วเป็นไปได้ แต่รวยง่ายๆไม่มีนะคะ โค้ชจะทำให้เรามีสติเสมอเวลาที่ใครมาพูดถึงเรื่องผลตอบแทนที่มันดูสูงเวอร์วังเกินความเป็นจริงนะคะ ให้เราระมัดระวังว่าเงินที่เราออมมาเนี่ยจะไปลงทุนอะไรก็ตาม คุณต้องดูดีๆ 1. ดูจริตของตัวเองก่อนว่าเราชอบแบบไหน อย่างยกตัวอย่างตลาดหุ้นเลยค่ะ ง่ายๆ ตลาดหุ้นเนี่ยจะมี2แบบ แบบพอร์ตที่สำหรับถือและพอร์ตสำหรับเทรด ต่างกันนะคะ พอร์ตถือคือคนที่ต้องมีใจแบบ VI เลยคือลงทุนระยะยาวๆ แล้วก็ดูปัจจัยพื้นฐาน แต่พอร์ตเทรดคือดูกราฟแท่งดูการขึ้นลงแล้วก็ซื้อขายแบบรายวัน จริตของเราเป็นแบบไหน ของแพนเองเนี่ยบอกเลยนะคะ แพนเป็นแบบแรก พอร์ตถือไม่เน้นเทรด กองทุนรวมก็เน้นถือไม่เน้นเทรดเหมือนกันจริตของเรา 2 เรามีความรู้ในสิ่งที่เรากำลังจะลงไหม โค้ชหนุ่มจะสอนเสมอว่าเงินจะเข้ามาเท่าความรู้ที่คุณมี คุณมีความรู้เรื่องหุ้น คุณจะไม่โดนตลาดหุ้นเล่นงาน คุณมีความรู้เรื่องกองทุนรวม คุณรู้ว่าคุณซื้อกองอะไรไป กองนี้ทำงานยังไง แล้วคุณจะเก็บกี่ปี อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่โค้ชพยายามให้ความรู้กับเรา แต่โค้ชจะไม่บอกว่าต้องลงกอง A ต้องลงกอง B ต้องลงกอง C เพราะจริตเราไม่เหมือนกัน ระยะเวลาการรอคอยเราไม่เหมือนกัน เป้าหมายทางการเงินเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนในแบบฉบับที่เป็นเราเอง 3 อย่ามักง่าย อย่างที่โค้ชบอกเลยค่ะ การลงทุนคุณต้องรู้ว่าผลตอบแทนที่ตลาดหุ้นให้ได้หรือสินทรัพย์นั้นๆให้ได้เนี่ย ควรจะมีสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีใครมาบอกว่าลง 1,000 พรุ่งนี้จ่าย 900 เป็นดอกเบี้ยเนี่ย เหมือนที่เป็นแชร์ลูกโซ่ต่างๆเนี่ย โค้ชบอกเลยว่าถ้าเรามีความรู้ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อเด็ดขาด เพราะ คุณลองคิดตรรกะง่ายๆเลย ถ้าคุณเอาเงิน 1,000 วันนี้ไปวาง และพรุ่งนี้เขาให้คุณ 1,900 บาท โดยที่เรา ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลย ไม่ต้องช่วยเหลืออะไรเขาเลย มันเป็นไปได้เหรอคะ โลกเราจะมีคนที่จิตใจงดงาม ถึงขั้นเอาเงินตัวเองมาให้เราได้มากขนาดนั้นได้ยังไง ถูกไหมคะ ตลาดหุ้นเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ปีละนะคะ ไม่ใช่เดือนละนะคะ ฟังดีๆ ปีละ 12% สูงสุดอยู่ที่ 20% ต่อปี แต่เฉลี่ยมาเป็นเดือนแล้วก็ตกเดือนละเท่าไหร่เองคะ 2% เอง ถูกไหม แต่ เวลาที่เราเนี่ยฟัง กูรูการเงินต่างๆให้ผลตอบแทนที่ไม่ใช่กูรูตัวจริง หรือคนที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ย มักจะให้ผลตอบแทนที่มันโอเวอร์เกินจริงเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ ระมัดระวังดูแลเงินตัวเองดีๆ 2 ค่ะ สมการไปแล้วเนาะ คาถาการเงินค่ะ ที่แพนชอบมากๆเลยนะคะ ที่โค้ชหนุ่มพูดแล้วแพนก็ พูดง่ายๆคือท่องได้ อยู่ที่ไหนก็ท่องสมการนี้ได้ ไม่ใช่สมการค่ะ ขอโทษ คาถา 6 ข้อนะคะ สภาพคล่องดี ปลอดหนี้จน พร้อมชนความเสี่ยง มีเสบียงสำรอง สอดคล้องเกณฑ์ภาษี บั้นปลายมีทุนเกษียณ เอาทีละข้อเลยนะคะ ข้อแรกก่อนทำให้ได้ สภาพคล่องเราต้องดี ความหมายคือ เรามีเงินเหลือหลังจากที่เรากินใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่เหลือเลย แถมยังต้องกู้หนี้ยืมสิน เราต้องแก้ที่ข้อที่1ก่อน แต่ข้อที่1เนี่ย โค้ชก็จะบอกให้เราเนี่ย รู้จักการหักออมก่อน อาจจะแค่ 1% ของรายได้เราก็ได้ เช่นเรามีรายได้ 10,000 บาทใช่ไหมคะ ออม100ก่อนก็ได้ ออมให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจว่าอย่างน้อยเราก็ยังออมก่อนใช้ หลังจากนั้นเราก็ต้องเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการ ใช้เงินให้พอดีตัว ใช้เงินให้พอดีกับรายรับ มันอาจจะไม่ง่ายในช่วงแรก เพราะว่านิสัยของเราอาจจะเคยชินกับการที่ใช้แอป Lazada ทุกวัน Shopee ทุกวัน ถูกไหมคะ แต่ทุกอย่างมันมีเริ่มต้นนะคะ และคำว่าเริ่มต้นสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อตัวเรา ครอบครัวเรา คนที่เรารัก อนาคตของเรา แน่นอนคำว่าอนาคตมันไกลตัวทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเรามักจะทำได้ครึ่งๆกลางๆ อันนี้แพนก็เป็นเนาะ เพราะฉะนั้นเอาข้อแรกก่อนนะคะ สภาพคล่องต้องดี ส่วนข้ออื่นๆ เดี๋ยวแพนจะมาอธิบายใน EP ต่อไป ขอให้มีความสุขกับการออมค่ะ สวัสดีค่ะ